อย่าลืมว่าพอผ่านมา สามสิบ วันเขาก็ต้องให้อธิบดีมีการพิจารณาว่าต้องอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ หกสิบ วันก็มีคณะกรรมการขึ้นมาดูว่าต้องอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ เก้าสิบ วันก็เป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมว่าต้องอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นคนดูว่าจะให้พักต่อหรือไม่พักต่อ ดังนั้นการตรวจสอบมันมีระดับขั้นตอนของมัน มีขั้นตอนอยู่มาเรื่อยๆ คุณอ้างตอนไหนเอาหลักฐานอะไรมายืนยันว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วันทักษิณชินวัตรนอนดิ้นกระเดวกระเดวช่วยเหลือตัวเองไม่ได้วิกฤตเหลือเกิน คือมันไม่มีข้อมูลเชิงประจักษ์อย่างที่แพทยสภาพูดนั่นแหละครับ คุณก็อ้างแพทย์ใหญ่ก็อ้างบอกว่ามันมีป่วยมีขึ้นมีลง อาจจะป่วยขึ้นแล้วก็หายได้ หายก็กลับเรือนจำครับเหมือนคนอื่นนะทำไมเวลาคนอื่นน่ะนี่เมื่อวันก่อนนี่นักโทษหนีคดีที่สงขลาคดียา คุณตั้งรางวัลห้านำจับ ห้าหมื่น บาทแอคอาร์ตตามจับกันยิ่งใหญ่ วันก่อนแป้งนาโนดไม่ใช่วันก่อนปีก่อนแป้งนาโนดหนีออกจากโรงพยาบาลเหมือนกัน ในช่วงที่ทักษิณรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตำรวจนั่นแหละก็หนีออกจากโรงพยาบาล รัฐบาลสั่งการเลยต้องติดตามให้ได้ทำไมไม่ทำแบบนี้กับทักษิณชินวัตรล่ะหรือว่านักโทษคนนั้นหน้าตาไม่เหมือนทักษิณชินวัตรนะวันหลังเวลาคุณจับนักโทษก็ต้องขอโทษเขาด้วยขอโทษน้องน้องไม่ใช่ทักษิณชินวัตรนะเอาแบบนี้กันไหมคือกระบวนการยุติธรรมยกเว้นได้แค่ทักษิณชินวัตรแต่บังคับได้กับทุกคนถ้าหน้าตาไม่สี่เหลี่ยมใจไม่เหี้ยมพอแบบทักษิณชินวัตรก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่แต่พอทักษิณชินวัตรมันกลายเป็นอำนาจรัฐออกมาปกป้องนี่กระบวนการยุติธรรมมันบิดมันเบี้ยวไงมันต้องอำนาจรัฐเข้ามาจัดการความไม่ถูกต้องในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยไม่ใช่มาเป็นกระบอกเสียงให้คนคนหนึ่งซึ่งคนคนนั้นเป็นพ่อนายกรัฐมนตรีมันน่าอายมาก